สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ พี่น้องขาดูเราขับซาเล้งพ่วงข้างกับเด็กๆนะคะ นี่เจ๊ไอติมค่ะนั่งตรงนี้เอาขาหนีบไว้เห็นบอ ตอนนี้เราจะพาเจ๊ไอติมไปตามหาแม่กับพ่อค่ะ เนื่องจากว่า ไปหว่านข้าวแต่เช้าแล้วบอคันมานะคะ ไปหว่านข้าวแต่เช้านะคะ ยังไม่มาเลยนะคะ เนื่องจากว่า ก็เราจะพาเจ๊ไอติมไปหาแม่นะคะ ไปค่ะหว่านเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็คือเหลือแต่ปั่นนะคะ เสียนก มาเอารถไถไปช่วยน้องปั่นค่ะ คือปีนี้เสียเนกนะคะทำนาเป็นปีแรกนะคะ ก็รู้สึกจะตื่นเต้นกันทั้งบ้านนะคะ เนื่องจากว่าเสียเนก ยังไม่มีทักษะการทำนานะคะ ก็เลย เสียนกก็เลยต้องไปช่วยนะคะ กับบอกง่ายๆซะพี่น้อง อันพี่น้องกันเขาก็ซอยกันล่ะค่ะ บัดห้าโบกับพี่นกมีหน้าเพิ่นก็สิได้มาซอยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอารถไถนะคะ เอารถไถไปปั่นซอยหนองนะย่านมันค่ำนะคะย่านฝนตกนะคะ ตอนที่ว่ามาเอารถนั่นฝนมาสิตกแล้วนะพี่น้องค่ะ คือแถวนี้เขาเริ่มปั่นหว่านกันแล้วค่ะเห็นบ่ รถหกล้อ อันนี้ก็จะเป็นทางนะคะ ทางไปนาเจนันนะคะ โอ้ไม่ใช่เขาจะปั่นเสร็จแล้วบ่พี่น้องเอ้ย เราจะพาไปค่ะแมนเว้นกับเด็กๆนะคะ ทิ้งร้านนะคะทิ้งสาวนุ่นไว้บ้านคนเดียวนะเนื่องจาก พ่อกับแม่ไปขนงัวกับขนควายนะคะ ส่วนสาวนุ่นก็อยู่บ้านผู้เดียวค่ะพี่น้องคะ แล้วก็จะมากับเด็กๆนะคะ มีน้องโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็น้องข้าวฟ่างแล้วก็น้อง ไอติมนะคะ ทางมันก็จะเป็นหลุมบ่อหน่อยนิดนึงนะแอน แอนนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ม่องนาเจนันเลยนะคะ แล้วเราจะไปเจอกันที่นาเจนันนะคะ เรา ไปค่ะขอตัวขับรถสัก2 นาทีนะพี่น้องนะ เดี๋ยวพ้อกันค่ะ แล้วก็เราก็มาถึงนานะคะ ทุกคน รถไถเขาไปไซเบิร์ด โอ้ยเขาปั่นแล้วแล้ว ลูกเต้าเด้าดากมาเอาแน่ มาเอาลูกแน่ โอ้ยเนาะ ดูว่าฟอร์ดปะทะกับ คูโบต้า แอน ดูเจ้าทาไทยออกนาปีแรกนะคะ ก็จะสมัครสมอนก็จะ คิรงคิรีนะคะ ฮอดนาแล้วนะคะฮอดนาแล้วไป เอาลูกมาส่ง ข่อยว่าเนี่ยไม่ได้ปั้นหน้าหรอกสร้างร่มทับ เอาบาดนี้เอา ไปหาพ่อที่ละลูก นู่นพ่อ ไปย่าง
เจ็บขาอีก เจ็บขา
เดี๋ยวมันสิไปมันบ่จักเจ้า
ไม่น่าไม่
อีน่าแม่เบีย
มาไปบ้านแล้ว
บ่มีบ่เห็นบ่มี มันไปบ้านมันบ้านทำนบจอ
นี่รถไปทำนี่
อาบน้ำ
ไปเมื่อกี้
ไปหาพ่อไป ไปหาตาทิพย์ ไปหาตาเร็ว เร็ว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 ลงมาสองตัวนั้นมวนบ่ฟอร์ด
นิ่ม
นิ่มนิ่มบ่พ่อนิ่มมีลีบ่แต่มันสะบอกให้ใส่เกียร์กระต่ายเกียร์กระต่าย
เกียร์กระต่ายเกียร์กระต่ายมันสิแล่นออก
<laughs>
แค่เกียร์สองมันยังปรับบ่ไปอยู่
มันเป็นยังไงคือว่าปะปะไป
แค่เกียร์สองบ่ไปดินเปียกจังซี่
บ่ใส่เกียร์หยังมันจังไปสัน
ใส่เกียร์หนึ่งธรรมดา
ใส่เกียร์หนึ่งธรรมดาห่วยซื้อรถมาหยังสันหลายเกียร์เถอะสันโอ้ย
ตอนที่นี่ตีใส่อะไรเกียร์โลบ่โลสี่
โลซี
สมพอทำไมช้าแท้อย่างเงี้ย
บาด เสนี้ขับรถพ่อตานะคะ
ใส่โลสี่
ฟอร์ดข่อยขับแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยปวดขา
ฮะ
เสียนก เอารถมาซอยขั้นบ่ได้คูโบตานี่แล้วบ่
บอก
บ่แล้วบ่พ่อ <laughs> สองมือแล้วบ่สองมือสิแล้วเนาะ
น่าจะดูขึ้นเลย
เกือบบ่ได้เอามาใส่บ่ต้องย่างเอาหัดย่างแน่เอาเด็กมาปล่อยนานะคะทุกคน
นี่ถ้าวิ่งรอบสองถ้าปล่อยเต็มวิ่งไม่ไปนะเกียร์หนึ่งต้องยก
มันใหญ่ซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
โลสี่ยังไม่ไปเด้อ
มันหนัก
มันหนักบ่
ใช่ไหม
มันหนัก
โลสี่
หนักทั้งรถทั้งนั่นเลย
อืม
โลสี่ยังวิ่งยาก
2 ตันพอดีเลยในคู่มือ
เราไม่เคยเล่นฟอนต์นะทุกคนเราก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงคอ
แต่พูดถึงเรื่องแรงแรงดีนะ
ยใส่แต่คูโบตาก็ยันมาฟอร์ดคอยไม่เคยใส่นะพี่น้อง
นั่นแหละ
บ่อ๋ออันไหนสามสูบฟอร์ดสามสูบแล้วคูโบต้ากี่สูบสี่สูบเอามัน
ถ้าดินบ่เปียก
ราคามันต่างกัน
บ่พอ
ถ้าดินบ่เปียกนี่เกียร์สองได้อยู่
ฟอร์ดจักบาทนี่
700,000
700,000คูโบต้าเขาจักแสนบ่600,000กว่าเอาสูบเจ้าคือหน่อยจะคือแพงแต่ละ
700,000กว่า
<laughs> 700,000กว่านะคะ
ตัวรถกับใบดันมัน670,000
ใหญ่มีคันชุดหนึ่ง
อันนี้พ่อเอาหมดเลยเนาะ ไถแล้วก็โรตารี่เนาะ
รถที่ซื้อ
โรตารี่ซื้อต่างหากใช่ไหม อ๋ออันนี้รถพ่อตาเสียนี่นะคะเราจะพาไปดูนะ อันนี้เจ้าชาไทยก็ ออกมาเฮ็ดงานค่ะพี่น้องก็ต้องสมบุกสมบัน แนวนี้ละรถนะคะ ไปค่ะนี่รถเสียนกนะฟอร์ดเขาไม่เคยใส่อีดีพี่น้อง เขาไม่เคยใส่อีดีเนี่ยค่ะรถพ่อตา เสียเนกนะคะเพิ่งออกปีที่แล้วนะคะทุกคน แกก็ มาปั่นนาตัวเองไถนาตัวเองค่ะ ใครจ้างก็ไปนะคะแต่ไม่ใช่แกไป <laughs> น่าจะคนอื่นไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นนา เจนันนะคะ1 2 3ล็อกนะคะ ยาวไปนู่นสุดนู่นจนถึงที่น้องนนท์มาขุดดินกับ มารีรัตน์นะคะตรงนั้นแหละค่ะทุกคน ก็26ไร่โดยประมาณค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะคลิปนี้เราก็ พาน้องมาตามหาแม่นะคะสรุปแม่อยู่บ้านค่ะ เราพาขี่รถเล่น ไอติมจะลืมตาแล้วนะไม่เคยเห็นตา <laughs> คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ